กินไม้เขาเด้อจ้ะพุ่นน่ะไปแล้วไปแล้วพุ่นน่ะแล่นแล้วเห็นบ่พี่น้องมันสิเป็นจั่งซี้แหละเนี่ยเนี่ยเป็น <laughs> สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้ช่างแตกต่างกันจริงๆเบิ่ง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 โอ้ยฮันนี่โอ้ยโอ้ยสวัสดีค่ะพบกับช่องตามใจคนถ่ายนะพี่น้องมื้อนี้ออกมาย่างแต่เช้านะจ๊ะมาย่างข้างนอกเนาะมื้อนี้สิมาฝึกน้องหมาย่างโดยที่บ่ต้องใส่เชือกเด้อจ้ะฝึกตัวสีขาวก่อนเนาะพี่น้องโอเค you can say hello
สวัสดีครับ
เออตอนนี้เฮาสิสาธิตการจูงเด้อพี่น้องน่าสิเทื่อที่สองมั้งเฮาก็อาศัยที่ว่าบ่ค่อยมีคนย่างได้แต่ฝึกกันเองเนาะพี่น้องโอเค try
No niin. Sitten vieressä. No, odota.
ให้เบิ่ง ให้เบิ่งเด้อพี่น้องว่าเขาสิย่าง
No niin, vieressä. Ei mene.
เบิ่งเบิ่ง อยู่ที่ทุกคนเบิ่งเด้อพี่น้องว่าเขาสิย่างไปได้ไกลส่ำใดหรือถ้าเฮาเอิ้นเขาเขาสิกลับมาบ่จ้ะเพราะว่าบ่สามารถปล่อยทั้งสองตัวได้เนาะจ้ะพี่น้อง
Guys, Mike.
นี่ก็สิลองเอิ้นเขากลับมาคืน You
Tän. Mike.
call him come back
Tän.
อ่าฮะ good boy คุณนะ
No niin.
Odota
Odota. Mike. Odota.
หยุดรอเดี๋ยว
Istu.
Odota แปลว่าคล้ายๆแบบให้ท่าเนาะพี่น้องมึง
Istu. Mike, istu. Istu.
Istu
Up, Mike.
พุ่นน่ะ
Hyvä.
<laughs> ส่ำนี้ก็โอเคพี่น้องเพราะว่าเอ่อเขาเพิ่งมาปีกว่าเนาะพี่น้องแล้วก็เฮาพยายามฝึกเองนะจ๊ะตั้งแต่แบบเริ่มฝึกเรื่อยๆนะจ๊ะพี่น้องอาศัยที่ว่ามาฝึกตรงบ่มีคนเลยจ้ะ
Mike, tänne.
เบิ่งเพิ่น
Mike, Mike, Mike. Istu.
เพิ่นน่ะ
Istu. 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 Hei, istu.
นั่งลง
Odota. Odota, Michael.
เพิ่นน่ะเพิ่น
Odota. Hep. Istu. Istu. Mike, istu. Istu. Istu.
อือฮึอือฮึ
Odota. Mike, odota.
แล้วก็ย่างเรื่อยๆนะพี่น้องเบิ่งตัวน้อยก็อยากย่างปล่อยทั้งสองตัวบ่ได้เด้อจ้ะถ้าปล่อยสองตัวปุ๊บเขาสิแล่นอย่างเดียวเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้อ่าเขาเอิ้นว่าจั่งใดนะบ่อนกินไม้เขาเด้อจ้ะพุ่นน่ะไปแล้วไปแล้วพุ่นน่ะแล่นแล้วเห็นบ่พี่น้องมันสิเป็นจั่งซี้แหละเนี่ยเนี่ยเป็น <laughs> สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้ช่างแตกต่างกันจริงๆเบิ่ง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 โอ้ยฮันนี่โอ้ยโอ้ยเขาไอ้แล่นจนว่าต้องไปจับเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ยโอเค now you try to walk อันนี้เขาก็สิให้เขาใส่สุเอ่ออย่างนะสายจูงย่างไหมนะพี่น้องหัดย่างไหมบัดนี้เพราะว่าเมื่อกี้เขาเอ่อเขาเรียกว่าอย่างนะเขาหาวพี่น้องเพราะว่าไอ้บ่อนนี่บ่ค่อยได้มาย่างดูนะจ๊ะเพราะว่าสิมาย่างก็เฉพาะตัวเมื่อสิเวลาหัดให้เขาย่างแบบที่บ่มีสายของมือมือเบิ่งเพิ่นเมื่อกี้บ่แม่นจั่งซี้นะ go walk เบิ่งเพิ่นอืม อันนี้ก็ตัวน้อยนะพี่น้อง <laughs> Now you try to take off.
No niin, odota. Istu. Mike, istu.
อืม
Istu.
อันนี้สิลองอีกทีนึงนะพี่น้อง ให้เขาถอดสายยางนะจ๊ะ
Odota. Ei mene. Odota.
อันนี้แฟนบอกว่าให้รอก่อน
Odota.
รอก่อน
Odota. Hö.
เอ้ยไม่คนอีกแล้ว <laughs> โอ้ยสูต้องใส่เวลานะพี่น้อง ต้องใจเย็นๆอีหลีเนาะจ๊ะ ถึงสิฝึกเขาได้
Mike.
ก่อนจะมาเบิ่งตัวใหญ่นะพี่น้อง เพราะว่าสิเอาตัวสีดำหัดเอ่อย่างเด้อจ้ะ โดยที่ไม่ต้องใส่เชือก เพราะว่ามื้อนี้ตัวใหญ่เพราะไอ้พอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เพราะเราฝึกเขาหลายบ่ได้เนาะจ้ะ อันนี้เราฝึกตัวน้อยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวแต่เบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้นะจ๊ะ <laughs> Now you try to him walk about with โอเคพุ่นน่ะ อันนี้ก็ฝึกตัวน้อยเนาะจ้ะ
Max. Max.
แม็กซี่
Maxi.
เบิ่งเด้อ
Tää.
พุ่นน่ะ ตอนนี้ช่วงฟินแลนด์อากาศกำลังดีนะพี่น้องเบิ่งนะฝึก อันนี้เขาก็ฝึกแบบบ้านๆนะเนาะพี่น้อง เพราะว่าเขามีโรงเรียนฝึก ฝึกให้น้องหมาย่างเนาะจ้ะ ย่างแบบบ่มีเสือกย่างแบบมีเสือกย่างจั่งใดแบบให้ ให้เขาบ่แล่นย่างจั่งใดเขาเวลาเห็นหมาตัวอื่นเขาสิได้บ่เห่าแบบเนี้ย แต่ว่า มันก็แพงเนาะพี่น้อง แต่ถ้าเราฝึก ฝึกเรื่อยๆฝึกแบบ พยายามฝึกเขาซุมื้อซุมื้อเนาะจ้ะ เขาก็สิเฮ็ดเป็นเนาะแม็กซี่ตัวเด้อมานี่เร็วเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็สิดมกลิ่นนะจ้ะเป็นเรื่องปกติเนาะพี่น้องเบิ่งบ่มีคนดอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสายนี้ส่วนมากสิขี่แต่จักรยานแต่ส่วนมากก็นานๆสิเห็นเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะของเพิ่นเพิ่นตัวใหญ่เพิ่นน่ะอืมเพิ่นน่ะ เริ่มให้เพิ่นหัดย่างแล้วจ้ะ ตัวน้อยก็ได้สองขวบแล้วเด้อพี่น้อง ตัวสีดำแม็กนี่ได้สองปีแล้ว แต่ว่าตัวสีขาวเพิ่งได้ปีกว่าๆเลยจ้ะ เดือนอ่าเดือนหยังน้อมกราประมาณมกราเขาสิได้สองปีสามเดือนเพิ่นน่ะเพิ่นเนี่ยตัวน้อยตัวน้อยสิฝึกง่ายกว่าหน่อยหนึ่งพี่น้อง เขาก็แค่สิย่างดม แต่โตไอ้สีขาวนั่นแล่นแล่นเขายังน้อยนำแหละแม็กซี่เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นเก่งมาก อืมเพิ่นน่ะ <laughs> มาย่างช่วงเช้าเด้อพี่น้องดี อากาศดี แล้วหมาก็บ่ร้อนนำแต่ถ้าเอามาย่างตอนไอ้สายๆบ่ได้ดอกพี่น้อง เดี๋ยวอารมณ์เขาก็สิบ่ดีนะจ๊ะเขาร้อนคือกันแม็กซี่ดุดไปหยังล่ะว่านั่นไปเต้นแหน่ แม็กซ์เพิ่นน่ะแฟนก็ไปพุ่นละ Tänne ne. Tänne ne. Hanni, you try to call Max him go yet or not?
Max.
เดี๋ยวสายแฟนเรียกพุ่นน่ะ
Woo!
อุ้ย
Max, Max, Max.
พุ่นน่ะเพิ่นได้ยินแค่เสียงเดี๋ยวเพิ่นโอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ <laughs> He smell something.
Moi moi.
พุ่นน่ะแม็กเอ้ยเต้นแน่ๆเขาบงเขาป้าพี่น้องเอ้ยหันมาแนมเฮาอีกได้อบัดนี้
Maxi, ei.
เพิ่นน่ะเพิ่นดม เพราะว่าตรงนี้เขาเป็นโรงงานเนาะพี่น้อง
Max.
พุ่นน่ะแฟนเอิ้นเขาสิสนใจบ่บัดนี้แม็กซี่เต้นน่ะนั่นอืมเต้นแน่ๆเนี่ยตัวใหญ่เขายืนฐานไม่อุ้ยอุ้ยโอเคนะ finish for today so much มื้อหลังค่อยฝึกต่อเนาะจ้ะพี่น้อง
Älä sinne. No niin, hyvä.
เพิ่นน่ะเพิ่น
Tänne näin.
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยจ้าพี่พี่น้อง